สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุณเล่าเราขยายนะคะ พบกันทุกเย็นวันศุกร์ 17:30 น.กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ 30 นาทีนี้ชวนคุณผู้ชมเกาะติดความเคลื่อนไหวทางสังคมที่ภาคพลเมืองพลาดไม่ได้นะคะ วันนี้จะคุยกันเรื่องที่ยากหน่อยแล้วก็ซีเรียสหน่อยนะคะ แต่ว่าสำคัญอย่างมากต่อคุณภาพชีวิตค่ะ การจัดการกับกากอุตสาหกรรมอันตรายในบ้านเราถูกตั้งคำถามเยอะเลยนะคะหลังจากที่โรงงานเก็บกากอุตสาหกรรมและสารเคมีอันตรายของบริษัทวินโปรเซสจำกัดที่บ้านหนองพะวาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ เรารายงานกันไปเหตุการณ์เกิดขึ้น 22 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ถึงวันนี้ยังไม่จบค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมาก ใช้เวลานานกว่า 1 สัปดาห์ในการระดมทั้งกำลังพลเจ้าหน้าที่ เครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปดับไฟ ภายในโรงงานเนี่ยเต็มไปด้วยสารเคมีอันตรายนะคะ บางส่วนไม่รู้ที่มาที่ไปด้วยซ้ำ องค์ประกอบอะไรบ้างยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนค่ะ สารบางตัวดูเหมือนว่าถ้าโดนน้ำจะไม่สามารถดับได้ด้วยนะคะ และบางตัวก็มีการทำปฏิกิริยาจนเกิดไฟลุกไหม้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง มีกลิ่น มีควันฟุ้นกระจายเป็นวงกว้าง และส่งผลให้ต้องมีการเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะคะ นั่นเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ แต่คุณผู้ชมคะจากวันนั้นถึงวันนี้ ถ้าเรานับดู 22 เมษายนถึงวันนี้มันเกินกว่า 1 เดือนแล้วนะคะ จะเข้า 2 เดือนด้วยซ้ำค่ะ แม้ว่าไฟดับลงแล้วตำรวจมีการจับกุมผู้บริหารของบริษัทได้แล้วตั้งข้อหาไป 14 คดี แต่ปัญหาและผลกระทบยังอยู่นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้เขาตั้งคำถามจะอยู่ยังไงมันคาใจค่ะยังไม่มีคำตอบ ทั้งเรื่องแผนการจัดการสารเคมีและกากอุตสาหกรรมที่เหลืออยู่ตอนนี้ งบประมาณจะเอามาจากไหนบริษัทจะจ่ายให้หรือเปล่า มาตรการชดเชยเยียวยาความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้คนจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงมีการตั้งความหวัง อยากให้ประเทศไทยแก้กฎหมาย มีการจัดการกลไกการจัดการกับกากอุตสาหกรรมที่ดีกว่านี้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกในพื้นที่อื่นๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุหนึ่งครั้งถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะ เหตุการณ์จะลากยาวไม่จบใน 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือนหรอกค่ะบางทีบางที่ 1 ปียังไม่จบ ความสูญเสียเกิดขึ้นและมีการบานปลายเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ที่บ้านหนองพะวาพิกัดนี้มีการปักหมุดรายงานอย่างต่อเนื่องจากนักข่าวพลเมืองในพื้นที่ค่ะอยากชวนคุณผู้ชมดูภาพนี้ปักหมุดรายงานจากคุณภารดรชนะสุนทร นักข่าวพลเมืองในพื้นที่นะคะ จริงๆ คุณภารดรปักหมุดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตเรื่องมีการขนย้ายกากอุตสาหกรรมเข้ามาในโรงงานเข้ามาในพื้นที่อาคาร มีผลกระทบเกิดขึ้นก็ปักหมุดมาวันเกิดเหตุคุณภราดรก็รายงานเข้ามาและภาพล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะรายงานเข้ามา 27 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองอยากให้คุณผู้ชมชมคลิปนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมสังเกต เห็นเหมือนว่ามีอะไรขมุกขมัวลอยๆอยู่ไหมคะ นั่นแหละค่ะผ่านมาเดือนกว่าๆมันมีควันอยู่ในกองดินซึ่งกองดินนี้ไม่ธรรมดานะคะเป็นกองดินที่ขุดขึ้นมาจากข้างๆบริษัทวินโพรเสสจำกัดเนี่ยแหละค่ะคนในพื้นที่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าควันสีขาวมันมาจากไหนไม่ทราบสาเหตุเกิดความกังวลค่ะว่าอาจจะมีสารอันตรายที่ยังหลงเหลือแล้วอาจจะกระทบต่อสุขภาพหรือไม่ชาวบ้านกลัวแล้วนะคะว่าจะเกิดเพลิงไหม้ปะทุขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่านะคะนอกเหนือจากเรื่องของกองดินจุดนี้ตอนนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่สร้างความกังวลใจให้กับคนในพื้นที่ก็คือเรื่องของฝนที่ตกลงมาค่ะซึ่งตามรายงานมีการตรวจสอบพบว่าภายในโรงงานมีสารหลายชนิดเลยนะคะที่น่าจะเป็นความกังวลใจหนึ่งในนั้นมีสารอันตรายชื่อว่าอลูมิเนียมดรอสค่ะเป็นสารอันตรายที่เวลาเขาโดนน้ำเขาจะเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วเขาก็จะปล่อยก๊าซแอมโมเนียมีเทนไฮโดรเจนออกมามันจะมีกลิ่นอย่างรุนแรงใครสูดดมเข้าไปจะเกิดอาการแสบจมูกนะคะเมื่อเจอกับความร้อนหรือว่าอากาศร้อนๆมันก็อาจจะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นได้ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งเข้ามาขนย้ายกากอุตสาหกรรมอันตรายออกไปให้เร็วที่สุดและถ้าจะมีการฝังกลบก็ขอให้มีการฝังกลบตามมาตรฐานสากลนะคะ จากผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่จะเกิดขึ้นไม่ใช่จะเห็นผลกระทบเฉพาะหลังเหตุการณ์เพลิงไหม้ก่อนหน้านี้มันก็มีผลกระทบเป็นระยะ ล่าสุดทีมงานของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหนองพะวาอีกครั้งนะคะเข้าไปภายในอาคารพื้นที่โรงงาน 7 อาคารพบว่าอาคารบางหลังหลังคาเปิดมันกันอะไรไม่ได้แล้วค่ะวันที่ถูกไฟไหม้หลังคามันพังมาหมดแล้วบางจุดมีซากถังสารเคมีกระจายอยู่ทั่วเลยค่ะแล้วไปเจอน้ำท่วมขังจากฝนที่ตกลงมาเป็นระยะส่วนอากาศในพื้นที่ทีมงานของเราใช้คำว่ามันแย่มากนะคะหน้ากาก N95 ที่คุณผู้ชมใส่ป้องกัน PM 2.5 มันกันอันตรายไม่ได้เลยกันกลิ่นไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงที่คนในพื้นที่ยังคงเผชิญผลกระทบเรื่องกลิ่นอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะมีทั้งกลิ่นสารเคมีแล้วก่อนหน้านี้ก็เจอกลิ่นเผาไหม้ปะปนเต็มไปหมดคนในพื้นที่บอกว่าอยู่แบบแสบจมูกค่ะ ตัวอย่างของสารเคมีที่กรมควบคุมมลพิษตรวจพบในพื้นที่มีหลายชนิดนะคะอยากจะไล่เลียงให้ฟังเพราะแต่ละชนิดมันไม่ธรรมดาจริงๆค่ะมีการตรวจเจอแคดเมียมด้วยที่กระทบต่อ ระบบไหลเวียนของหัวใจนะคะการหายใจก็อาจจะลำบากการสูดเข้าไปมากๆจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือขั้นเสียชีวิตได้ปลอดก็มีการตรวจเจอในพื้นที่ปลอดนี่เขาจะมีผลให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังและอาจจะเป็นโรคผิวหนังได้ในระยะยาวเจอแอมโมเนียด้วยนะคะทำให้เกิดการทำลายตับปอดแล้วก็ไตที่สำคัญอีกตัวไปเจอตะกั่วตะกั่วอาจจะส่งผลให้เกิดโลหิตจางไม่มีสมาธิหรือเกิดภาวะความจำถดถอย เอาแค่ตัวที่รายงานเข้ามาก็อันตรายมากๆแล้วค่ะสำหรับกากอุตสาหกรรมในพื้นที่ อันตรายที่เกิดขึ้นมันเจอทั้งในดินในน้ำในอากาศเราคงกำลังตั้งคำถามว่าคนในพื้นที่เขาอยู่กันอย่างไรนะคะเหตุการณ์ที่หนองพะวาผ่านไปกว่า1เดือนตอนนี้ฝนตกลงมาและดูเหมือนว่าฝนกำลังเป็นความกังวลใจรอบใหม่ของคนในพื้นที่ค่ะ
โอ้ยมาอยู่หลายวันนะเกือบเป็นอาทิตย์นะแล้วก็ไฟมันก็ยังไม่ดับมันจะมีควันขึ้นอยู่ตลอด ที่ว่าครึ่งเดือนนั่นเลยว่ายังไม่ดับนี่ว่า และหลังจากนั้นก็มันก็ดับพอมันดับแล้วแต่ว่า ควันยังไม่ขึ้นเป็นช่วงๆ กลางคืน เนี่ยในสวนยางเนี่ยจะเป็นหมอกเลย แล้วกลิ่นจะแรงด้วย หลังจากไฟไหม้แล้วอะไรมันก็จะไม่มีการเคลื่อนไหวเลย นะก็มีว่า ทำการกันน้ำนั่นแหละที่ว่ายังเดินหน้าอยู่ โอ้เรื่องน้ำเนี่ยหลังจากที่ฝนตกหนักเนี่ย ผมเชื่อว่ามันหนักนะ มันหนักกว่า ก่อนที่ไฟไม่ไหม้ เพราะไฟไม่ไหม้มันจะเป็นอาจจะเป็นรั่วไหลธรรมดาใช่ไหมถังแตกมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าหลังจากที่ไฟไหม้แล้วเนี่ยถังที่แตกระเบิดอะไรมันเต็มไปในโรงงานเนี่ยในน้ำฝนมาเนี่ยมันเอาลงมามันจะพาสารเข้มข้น โรงงานเนี่ยนะมันตั้งอยู่มันกับกลางชุมชนคือโรงเรียนเนี่ยอยู่ห่างจากโรงงานไปถึง500 เมตรมีวัดโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก2 แห่งแล้วก็ สถานีอนามัยกลิ่น ฟัน จะเข้าไปที่โรงเรียน มันซึ่งเป็นอันตรายมาก อย่างเด็กเล็กๆเนี่ยสองขวบครึ่งอย่างนี้ ผมคิดว่าตัวนี้อันตรายนะเพราะเด็กผิวยังอ่อนมากแล้ว ทั้งกลิ่นทั้งฟันแล้วก็ไอ้พวกเขม่าวควันหรืออะไรแต่ไปจับอยู่ในมันจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรในโรงเรียนถ้าเด็กพวกนี้ไปจับเขาอะไรจะเกิดขึ้น
ตอนเนี้ยนะ ที่ว่ากังวลที่สุดก็คือกลัวตรงที่ว่า อ่างลูกใหญ่เนี่ย กลัวมันจะพัง กลัวมันจะพังเหมือนบ่อลูกก่อนเพราะบ่อลูกก่อนพังก็ บ่อลูกก่อนมันเป็นบ่อสองมันพังน้ำมันก็ ท่วมลงไปถึงเกือบถึงบ้าน บัวหลวงอะใบมันเริ่มเน่า พอน้ำแช่ใบมันแช่แค่คืนสองคืนใบเน่า
แล้วก็ไอ้ที่ทำสระ ยกระดับสระทำการขึ้นมา ที่ว่าตกหนักๆสักไม่เกิน3 วันน่าจะเต็มแล้ว อีกหน้าฝนอีก 3-4 เดือนเนี่ยทำไง
เพราะตรงนั้นเป็นบ้านนะคะแม้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่ก็จำเป็นต้องอยู่ค่ะน้ำฝนคือสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังชาวบ้านกังวลว่าถ้าฝนตกลงมาเพิ่มปริมาณน้ำที่จุดที่มันเป็นน้ำเสียอยู่แล้วนะคะซึ่งน้ำเสียที่ว่ามีความเป็นกรดสูงเป็นวัตถุอันตรายตอนนี้จุดนั้นน้ำเสียใกล้จะเต็มความจุของบ่อแล้วค่ะคนในพื้นที่ก็เลยต้องมีการเดินหน้าแล้วก็ขอให้มีการขุดบ่อเพิ่มเสริมคันดินให้สูงขึ้นเพิ่มความจุของบ่อเป็น 150,000 ลูกบาศก์เมตรป้องกันไม่ให้น้ำเสียไหลลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะนะคะผลกระทบเกิดขึ้นยังคงไม่มีทางแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมถ้าเราประเมินจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะคุยกันต่อค่ะว่าบ้านเราจะเอาอย่างไรดีกับจุดที่จะต้องมีการเก็บกากอุตสาหกรรมถ้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยและคลายความกังวลใจของคนในพื้นที่วันนี้คุยกันกับพี่เอเพ็ญโฉมแซ่ตั้งนะคะผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมคุณธนาธรตรงสิทธิวิทูนะคะท่านเป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปกติแฟงจะเปิดด้วยพี่เอวันนี้แฟงขอเปิดด้วยคุณธนาธรก่อน
ครับ
ในมุมภาคอุตสาหกรรม เรามองเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงดีคะ
จริงๆผมว่าเคสที่เกิดขึ้นครั้งนี้ผมว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะครับมันเกิดขึ้นมา 20 ปีที่แล้วแล้วมากกว่า 20 ปีที่แล้วแล้วในกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับจริงๆต้องบอกว่า โรงงานอุตสาหกรรมบ้านเราเขาผลิต มีการผลิตมีการก่อกำเนิดของเสียมันมีเยอะมากมันก็ทำให้ผู้ประกอบการที่จะต้องมารับบำบัดกำจัดของเสียเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นตามมาถ้าบอกว่าจำนวนตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ล่ะครับก็มีอยู่มาสัก
ค่ะ
2-3 พัน ที่เป็นใบอนุญาตนะครับแต่ว่าที่ ดำเนินการจริงผมว่ามีไม่ถึงพัน ส่วนที่เหลือถามว่าเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นก็คือมีใบอนุญาตเฉยๆผมใช้คำว่า fake recycle นะครับคือไม่ได้เป็นการทำ recycle ที่เกิดขึ้นจริง นะครับคือตั้งมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะครับแล้วก็ตักตวงผลประโยชน์เสร็จแล้วก็จากไปประเทศไทยเรามีเคสแบบนี้เกิดขึ้น ผมว่าเยอะนะครับของผมว่าบูรณนิเวศก็มีการเก็บตัวเลขเก็บข้อมูลอยู่ในอีกหลายๆกรณีนะครับ
ค่ะพี่เอคะจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนทำไมมันเหมือนจะดีอะค่ะมีการกำจัดกากแต่มันไม่กำจัดจริง
ค่ะ ค่ะที่เราพบไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้ของบริษัทวินโพรเสสและอื่นๆอีกหลายๆกรณีที่ผ่านมาและก็ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะคะเราคิดว่าปัญหาใหญ่ช่องโหว่ใหญ่อยู่ที่การกำกับติดตามตรวจสอบซึ่งตรงนี้ถามว่ามีปัญหาอย่างไรในระบบนี้เราคิดว่ามีปัญหาตั้งแต่เรื่องของระบบการอนุมัติอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายกากจากแหล่งกำเนิดไปสู่แหล่งบำบัดเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้ไม่มีการตรวจสอบให้ดีพอว่าบริษัทที่รับบำบัดกำจัดเนี่ยเขามีมาตรฐานไหมเขามีเทคโนโลยีดีไหม
ค่ะ
ระบบต่างๆของเขาเป็นอย่างไร อันเนี้ยตรงเนี้ยเราคิดว่าปัญหาใหญ่มากนะคะอย่างที่สองก็คือว่าการขนส่งต่างๆเองที่ว่าแม้จะต้องมี
อืม
ที่ผ่านมากรมโรงงานอุตสาหกรรมพยายามมีระบบ GPS ติดตั้งที่รถขนส่ง แต่ก็ยังมีการวิธีการในการตุกติกและทำให้ตรงนี้กำกับไม่ได้จริงๆนะคะมีการย้ายเครื่อง GPS ไปอีกคันหนึ่งอันนี้
อืม
เราเคยได้ยินจากผู้ขนส่งบางรายนะคะ แล้วก็ปลายทางนะคะจริงๆมันมีการกำกับว่าน้ำหนักของเสียต้นทางกับปลายทางเนี่ยควรจะต้องเท่ากัน
ค่ะ
ซึ่ง ในที่สุดเนี่ยปลายทางก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ระบบวางไว้นะคะ ถามว่าตรงนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไงเราก็คิดว่าหนึ่งเรื่องของความโปร่งใส
อืม
นะคะความโปร่งใสการทุจริตของข้าราชการของเจ้าหน้าที่ ร่วมกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ทำให้ระบบกำกับติดตามตรวจสอบของประเทศไทยที่มีอยู่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
อืมแปลว่าโดยภาพรวมขั้นตอนระบบน่ะดูโอเคแล้วแต่พอลงไปทำจริงๆอาจจะยัง
นะคะ ในภาพรวมดูเหมือนจะโอเคนะคะดูในภาพรวมเรารู้สึกว่ามันดีนะวางดีนะคะแต่ว่า
<chuckles>
ด้วยความที่มันขาดความโปร่งใสมันมีการทุจริตเนี่ย
อา ค่ะ
ภายใต้ภาพลักษณ์กับระบบที่วางไว้ได้มาตรฐานดีเนี่ยมันมีข้างหลังอีกเยอะนะคะที่มันเปิดช่องให้กระทำผิดแล้วก็เกิดการทุจริตขึ้นจนกลายเป็นว่าอย่างกากอุตสาหกรรมอันตรายที่ได้รับการอนุมัติให้ ขนออกเนี่ยจากแหล่งกำเนิดต่างๆโรงงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานในนิคมก็ดี
อืม
นอกนิคมก็ดีเนี่ย
ค่ะ
ปลายทางเนี่ยที่อนุมัติไว้มันอยู่ที่บริษัทวินโปรเซสสาขาโขดหินแต่ว่าจริงๆเขากลับเอาไปที่สาขาบางบุตรซึ่งตรงนั้นไม่มีใบอนุญาตด้วยนะคะอันนี้ถือว่าจริงๆเขาทำแบบนี้มาผิดเกือบ10 ปีแต่ทำไมระบบที่มีอยู่ตรวจไม่ได้ตรวจสอบหรือไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องถามคำถามกลับไปที่หน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่มันสะท้อนอยู่ในเรื่องนี้ก็ตามก็คือว่าเสียงของประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่ได้รับการรับฟังเลยนะคะคือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่เอาโรงงานนี้นะคะเขาคัดค้านเขากลัวมลพิษแล้วเขาก็เข้าร่วมเวทีประชาพิจารณ์ทุกครั้งนะคะคือเข้าร่วมตามกระบวนการทางกฎหมายผลสรุปก็ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ต้องการเขาคัดค้านเสียงของการคัดค้านเยอะนะคะทุกครั้งด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่ดูแลตรงนี้ก็รับก็รู้เรื่องทราบเรื่องนะคะ แต่ทำไมจึงไม่มีการเอาเสียงตรงนี้เนี่ยไปประกอบการพิจารณา
สุดท้ายก็ให้ใบอนุญาตผ่านอยู่ดี
ใช่แล้วในภายใต้เงื่อนไขของการให้ใบอนุญาตเนี่ย มีการระบุไว้ด้วยนะคะว่าชาวบ้านในพื้นที่คัดค้านแต่ด้วยว่าโรงงานบริษัทวินโปรเซสเนี่ยรับปาก ว่าจะมีมาตรการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุด
อืม
นะคะแล้วก็จะมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่สุดท้ายเนี่ยบริษัทนี้ก็ไม่ได้ทำตามที่ให้ไว้ที่รับปากไว้หน่วยงานรัฐที่คุณก็ทราบว่าเอ้ยบริษัทนี้ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตมาเนี่ยเขาทำผิดมาตั้งแต่ต้นหลายปีก่อนหน้านี้ทำไมคุณจึงไม่เข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ อืม อา
อันนี้เป็นประเด็นของหน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมแต่เราก็ยังมีคำถามว่าเอ้าแล้วหน่วยงานส่วนท้องถิ่นท่านทำอะไร ในเมื่อท่านเองก็ต้องมีหน้าที่ของท่านในการกำกับดูแลภายใต้พรบสาธารณสุขด้วยนะคะว่ากิจการใดที่มันมีผลกระทบต่อสุขภาพ กิจการนั้นจะต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ
นะคะประกอบกิจการภายใต้พรบสาธารณสุข พื้นที่นี้ก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกัน
โห
ค่ะ
มันซับซ้อนไปหมด เดี๋ยวจะชวนพี่เอกับคุณธนาธรคุยเรื่อยๆ แต่อยากจะชวนคุณผู้ชม เอากรณีวินโปรเซสเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นกรณีศึกษาที่เรากำลังคุยกันวันนี้ แต่จริงๆมันมีอีกหลายกรณีอย่างที่พี่เอว่า
ค่ะ
ถ้าย้อนไทม์ไลน์ 17 ปีวินโปรเซสมันเจออะไรบ้างหลายอย่างที่พี่เอพูดไปแล้วเจอหมดเลยค่ะ อยากชวนทั้งสองท่านขยับมาฝั่งนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
เราย้อนกันไปสักปี 2550ในช่วง 2550 นะคะ ลองดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะ ถ้าเราย้อนไปปี 50 เขาขอจัดตั้
จดทะเบียน
งบริษัท ตอนนั้นที่พี่เอเล่าคือชาวบ้านค้านแล้ว
ค่ะ
มีการไปส่งเสียงแล้วว่าไม่เอากังวลผลกระทบ บริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการแต่วันนี้พบแล้วว่ามาตรการไม่มีนะคะ ต่อมาปี 53 ค่ะพี่เอ บริษัทวินโปรเซสจำกัดเปิดละในพื้นที่
ค่ะ
ดำเนินการในพื้นที่ปี 54 พยายามยื่นขอใบอนุญาตจัดตั้งโรงงาน 105 คือคัดแยกฝังกลบ
ค่ะ ค่ะใช่
คัดแยกฝังกลบของเสียไม่อันตรายนะคะ
ค่ะ
ปี 56 สำนักงานอุตสาหกรรมตรวจสอบพบบ่อฝังกลบ เศษขยะพลาสติก เศษเหล็ก ปิโตรเลียม ไฮโดรคาร์บอน ซึ่งที่ว่าไม่อันตรายนั่นนะสารอันตรายค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
คือมันมีจุดที่เราตั้งข้อสังเกตเยอะกับกรณีวินโปรเซสหลังจากที่ขอใบอนุญาต 105 กำจัดสารเคมีไม่อันตรายเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อมาพบนะ พบว่ามันกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหลังการตรวจสอบ
ค่ะ
หลังจากนั้นน่าจะสักปี 2560 คุณผู้ชม 7 ปีก่อน อันนี้เขาขออีกใบหนึ่ง
ค่ะ
106 โรงงาน 106 นี่อะไรนะคะพี่เอ
เป็นโรงงานรีไซเคิลและก็โรงงานบำบัดกำจัดของเสียด้วยนะคะ
ค่ะ คุณธนากรมันเกิดขึ้นได้ยังไง คือเคยทำ105 แล้วมันมีแผล มาเจอขออีกใบ ขอ 106 ไปอีก
ต้องบอกว่าใบประกอบกิจการกลุ่มที่เป็นรีไซเคิล105 106 มักจะมาคู่กันนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เริ่มต้นที่105 ก่อน
ค่ะ
ก็คือเป็นการคัดแยกอาจจะมีเรื่องของฝังกลบแต่เป็นเรื่องของของเสียที่ไม่อันตรายพอ106เขาก็จะไปแตะเรื่องของของเสียที่เป็นอันตรายแล้วแต่จริงๆกระบวนการ ของการขออนุญาตมันมีกระบวนการของมันอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องของวินโปรเซสมันควรจบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์ 17 ปี
จริงๆมันควรจบแต่ปีที่เขาตรวจเจอครับว่า
ใช่
มันมีการค้นพบว่า
ปี 56
ปี 56 ควรจะจบเลย
ขยะที่เขารับเข้าไปครับน่าจะจบตั้งปี56แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่มันยังยืดเยื้อ
ควรจะจบ ค่ะ
ครับ
เราไปพบว่าจริงๆมันมีการอนุมัติให้มีการ ขนย้ายกาก ของจากกลุ่มโรงงานและอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยไปที่วินโปรเซสนะคะตั้งแต่ปี 2554 มีตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อ๋อค่ะ
2554 ซึ่งเราพบว่ามันมีการอนุมัติตั้งแต่ตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกากเนี่ยมันมีการขนเข้ามาตั้งแต่ตอน 2554 โดยที่ตอนนั้นยังไม่ได้ใบอนุญาตด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะที่เราบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่ๆ
อืม
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในหน้าที่หรือว่าความไม่โปร่งใส
ค่ะค่ะค่ะอยากจะชวนคุยต่อเพราะว่าถ้าทั้งสองท่านมองว่ามันควรจบไปตั้งแต่ปี
นะคะ
56 แล้วกัน อันนี้ยืดให้สุดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆพี่เอกว่าเห็น
ใช่ค่ะ
ของเข้ามาตั้งแต่ปี 54 มันน่าสงสัยแล้ว
54 ค่ะมีสถิติตรงนั้น
แต่มันยืดเยื้อมาจนถึงปี 67 คือ 17 ปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีการดำเนินการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากทั้งคนในพื้นที่และการเข้าไปตรวจสอบของหลายหน่วยงานนะคะ ปี 63 เห็นบอกว่าถ้าย้อนไปมีการยกเลิกประกอบกิจการทุกใบอนุญาต แต่ไม่แน่ใจข้อมูลถูกไหมคะ ทางบริษัทขอยกเลิกประกอบกิจการ
คืออย่างนี้ค่ะคือปัญหาหลักฐานเนี่ยมันชัดแล้วว่าเขาก่อความเสียหายแล้วเขาก็กระทำผิดนะคะอย่างเช่นที่ว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ฟ้องคดี
อืม ค่ะ
เป็นคดีอาญาด้วยภายใต้พรบวัตถุอันตรายเนื่องจากเขาไม่มีใบอนุญาตในการครอบครองเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลตัดสินแล้วคือแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่ว่ามีอิทธิพลอะไรบางอย่างทำให้เขายังคงทำอะไรอยู่เนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยทางบริษัทคงเห็นท่าว่าจะไปต่อได้ยาก
ค่ะ
ก็เลยขอยกเลิกใบอนุญาตของตัวเอง
อืม
นะคะแต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมไม่อนุญาตให้มีการยกเลิกเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเขาถอนตรงนี้ยกเลิกไปเนี่ยนั่นหมายถึงว่ากรมโรงงานอุตสาหกรรมจะเข้ามาจัดการปัญหาได้ยากแล้วเพราะถือว่าโรงงานมันสิ้นสุดละสถานภาพของโรงงานมันจบ กรมโรงงานอุตสาหกรรมจะเข้ามาจัดการไม่ได้นะคะ
อ่าค่ะ
แต่กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็คือให้เขาถือใบอนุญาตต่อแต่คุณต้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากอดีตจนถึงในปี 63 ตรงนั้นที่เขาขอถ้าคุณจัดการปัญหาไม่ได้ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะยกเลิกได้พูดง่ายๆว่าคือคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณก่อเอาไว้นะคะ
แต่วันนี้ก็ชัดเจนว่าเขารับผิดชอบไม่ได้แม้ว่าศาลจะสั่งแล้วนะคะว่าจะให้มีการตอนนี้โอนเรื่องของกากอุตสาหกรรมให้อยู่ภายใต้ของกระทรวงในการเป็นผู้ครอบครองดูแลจัดการ
ค่ะ ค่ะ นิดหนึ่งค่ะคือจะอธิบายนิดหนึ่งค่ะว่าจริงๆการคำสั่งให้มีการจัดการปัญหาขนกากไปกำจัดที่ถูกต้องเนี่ยมันมีมาตั้งแต่การประชุมของไตรภาคีแต่ลองนึกดูว่า กลไกรัฐทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถที่จะบังคับบริษัทนี้ได้
ค่ะ
นั่นคือเพราะอะไร
อืม
อันนี้เป็นคำถามใหญ่สำหรับสังคมไทยเลยนะคะเราเองก็ต้องถามเหมือนกันว่าทำไมกับบริษัทนี้บริษัทเดียวทำอะไรไม่ได้เลยนี่คือคำถามที่ใหญ่มาก
คุณธนากรกฎหมายมันอ่อนไปไหมคะ
<laughs> จริงๆต้องเรียนว่า ตอนนี้เขาก็กำลังมีกระบวนการในการ ปรับปรุงตัวพรบโรงงานนะครับให้มันทันสมัยให้มันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่พี่เอพูดนะครับเรื่องบทปรับอะไรที่มันค่อนข้างเบานะครับถ้าดูก็คือเขาต้องการจะเพิ่มตัวบทปรับให้มากขึ้นนะครับมีการเยียวยามีการตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมในพรบฉบับใหม่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่
อืม ค่ะ
ผมเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราพยายามจะหากฎหมายมา มาปรับให้มันดียิ่งขึ้นสามารถควบคุมได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมถึงที่พี่เอพูดถึงนะครับว่า ในพรบฉบับใหม่ก็ที่ผมเห็นได้เห็นร่างบ้างนะครับก็มีการพูดถึงว่าถ้ามีการสั่งให้ปิดโรงงาน โรงงานยังไม่สิ้นสภาพจนกระทั่งคุณสามารถต้องทำให้ตามคำสั่งของกระทรวงอุตสาหกรรม 1 2 3 4 5 ก่อนที่จะปิดโรงงาน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะตรงนี้เมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องกองทุนด้วยมันมีตัวหนึ่งที่คนมักจะได้ยินกันหลังๆก็คือผู้ก่อมลพิษควรเป็นผู้จ่ายถ้าเราวัดตรงนี้ในพรบโรงงานที่เราพูดกันจะมีด้วยไหมคะที่จะมีกองทุนที่เขาจ่ายก่อนเวลาจะประกอบกิจการจ่ายก่อนเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดมลพิษคุณมีเงินจ่ายแน่
ค่ะ
จริงๆหลักการPPP นะครับหรือ Polluter Pay Principle มันถูกเอามาใช้ในกฎกระทรวงอุตสาหกรรมปี 66 ที่ประกาศไปเมื่อพย.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้ต้องขอเล่าย้อนความก่อนแล้วกันเรื่องกากอุตสาหกรรม ในอดีตกากอุตสาหกรรมเวลาออกนอกโรงงานกฎหมายบอกว่าพอพ้นจากประตูโรงงานแล้ว ผู้ก่อกำเนิดหรือโรงงานที่ก่อ หมดความรับผิดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไอ้ผู้ขนส่งระหว่างทางจะเอาไปแอบปล่อยตรงไหนเขาไม่รับผิดชอบละไม่เกี่ยวข้องกฎหมายฉบับต่อมากฎกระทรวงฉบับต่อมาก็มีการบอกว่า ความรับผิดของผู้ประกอบกิจการโรงงานจะต้องรับไปจนกระทั่งถึง โรงงานที่รับบำบัดกำจัดเรียบร้อยแล้วเซ็นรับเอกสารคุณรับผิดชอบไป แต่กฎหมายกฎกระทรวงปี 66 หรือที่ออกไปวันที่เดือนพย.
ใหม่ล่าสุด
ค่ะ
นะครับต้องบำบัดกำจัดจนเสร็จสิ้นจริง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการขยายความรับผิดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หลายๆโรงงานที่เป็นผู้ก่อกำเนิดก็ต้องเริ่มมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นว่าถ้าเขาส่งไปที่โรงงานนี้นะครับโรงงานนี้จัดการได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าเคสนี้เกิดขึ้นใน
ค่ะค่ะ
หลังจากพย.ปี 66 ผมว่าปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดเพราะว่ามันจะเกิดการตรวจสอบกันเองในผู้ประกอบการอยู่แล้วว่าเขากลัวที่จะเกิดปัญหาขึ้นครับ
บังเอิญมันมีหลายโรงงานเกิดขึ้นตั้งแต่
ค่ะ
คำสั่งคสช.เนี่ยสิ
ค่ะ
มันก็เลยกังวลงี้ค่ะคุณผู้ชมเราคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำลักษณะของวินโปรเซสอีกนะคะจริงๆมีข้อมูลของบูรณนิเวศที่เคยรวบรวมไว้โรงงานลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
105 106
ค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างทีมงานของเราเตรียมภาพมาแล้วอยากให้พี่เอช่วยอธิบายและ
ค่ะ ค่ะ
มันมีแนวโน้มจะเพิ่มกว่านี้ยังไงบ้างคะ
เราคิดว่าเพิ่มแน่ๆค่ะใช่ไหมคะคุณธนาธร
<laughs> เพิ่ม
ครับ
ค่ะ
แน่ๆ
อันนี้เรารวบรวมข้อมูลจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมใบอนุญาตของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเป็นการประกอบกิจการรีไซเคิลแล้วก็รวมไปถึงโรงงานหล่อหลอม
ค่ะ
โรงงานคัดแยกและฝังกลบของทุกจังหวัดของประเทศไทยในปี 62 นะคะเราตั้งต้นจากโรงงานที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนมากๆและก็ก่อความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมที่เราได้รับการร้องเรียนจากชุมชนเข้ามาซึ่งจะเห็นว่ามันกระจุกตัว
ค่ะค่ะ
โรงงานเหล่านี้จะกระจุกตัวอยู่ที่ภาคตะวันออกและภาคกลาง
105คือสามเหลี่ยมสีเขียว106คือสี่เหลี่ยมสีดำส่วน 60ก็คือโรงหลอมก็คือจะเป็นรูปข้าวหลามตัดไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะซึ่งเราจะมองไม่ค่อยเห็นมันเพราะว่าจริงๆมันจะซ้อนๆกันและความหนาแน่นจะอยู่ที่แถวสมุทรสาครนะคะบางส่วนจะอยู่ที่สมุทรปราการ มูลนิธิเราเนี่ยเราจะมองว่าชุดเนี้ยทั้งชุดเป็นโรงงานที่ก่อมลพิษเยอะนะคะรวมไปถึงเรื่องสร้างปัญหามลพิษอากาศ PM 2.5 ด้วยที่เราพยายามจะสื่อสารกับทางรัฐบาลด้วยว่าถ้าคิดจะแก้ไขปัญหา PM 2.5 ก็ต้องเข้ามาควบคุมการปล่อยมลพิษจากโรงงานกลุ่มนี้ให้ดีด้วย ทีนี้มันก็จะโยงไปถึงว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนการรีไซเคิลต่างๆเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาว่า ถ้ามีนโยบายส่งเสริมที่ชัดเจน มาตรการทางสิ่งแวดล้อมต้องคู่เดินคู่ขนานกันมานะคะ รวมไปถึงมาตรฐานการปล่อยมลพิษทางอากาศ น้ำดินอะไรพวกนี้ก็ต้องเข้มงวดขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือ สิ่งแวดล้อมที่เสียหายไปกับสุขภาพของคนที่จะเสื่อมโทรมลง
ค่ะสัก 1 นาทีอยากให้คุณธนากร
นะคะ
เราจะมีข้อเสนอยังไงดีต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแนวโน้มของโรงงานรีไซเคิลลักษณะนี้ที่จะเพิ่มมากขึ้น
ผมเชื่อมั่นว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้นะครับแต่มันมีต้นทุนอยู่นะครับจริงๆต้องเรียนว่าหลายๆประเทศ <coughs> เขาก็มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นมีโรงงานประเภทนี้ผมว่าน่าจะประมาณ 8,000 กว่าโรงเทียบกับบ้านเราผมว่าน้อยมากนะครับคือมันไปพร้อมกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแต่เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมผมมั่นใจว่ามันสามารถจัดการได้หมด ผมเคยไปดูงานที่ประเทศเดนมาร์กเป็นโรงไฟฟ้าขยะชุมชน
ค่ะ
เชื่อไหมครับเขาทำโรงงานผลิตไฟฟ้าขยะชุมชนไม่มีกลิ่นแม้แต่น้อย
ค่ะ
แสดงว่าอะไรแสดงว่าอากาศแถวนั้นมันสะอาด
ค่ะ
มันมีการดูแลได้นะครับผมก็ยังเชื่อมั่นว่า ธุรกิจถ้าโรงงานอุตสาหกรรมเกิดมันก็จะมีโรงงานอย่างที่พี่เอพูดนะครับมันก็จะกระจุกตัวอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีเรื่องระยะทางในการขนส่ง ใกล้ใกล้ใกล้กว่านะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งกากไปบำบัดกำจัดแต่สิ่งแวดล้อมผมก็ยังมั่นใจว่ามันสามารถจัดการได้หมดครับ
ค่ะพี่เอปิดท้าย
ค่ะ ค่ะ
คือแฟงว่าวันนี้รัฐบาลพูดมากในการเดินหน้าเหยียบคันเร่งทางเศรษฐกิจแต่คันเร่งทางสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยเหยียบเลยค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็คือเราก็เชื่อว่าจริงๆจะทำได้นะคะถ้าจะทำจริงๆเราเชื่อว่าทำได้มีกฎหมาย PRTR นี่ก็จะยิ่งทำได้ดีนะคะแต่อยู่ตรงที่ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญที่จะทำไหมนะคะแล้วก็ระบบการกำกับติดตามตรวจสอบมันต้องดีนะคะต่างประเทศเนี่ยเขาทำดีแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากระบบกำกับติดตามตรวจสอบของเขาดีแล้วเนี่ยบทลงโทษเขาหนัก
ค่ะ ค่ะ
แต่บทลงโทษของประเทศไทยมันอ่อนมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพัฒนาเดินหน้าไปแบบนี้นะคะส่งเสริมอุตสาหกรรมควบคู่กับการทำให้สิ่งแวดล้อมบ้านเราดีนะคะอย่างที่คุณธนาธรพูดเนี่ยดีสุขภาพคนปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ความเข้มแข็งการตรวจสอบนี่จะต้องสำคัญมากๆแล้วก็ต้องโปร่งใส คุณต้องจัดการการทุจริตให้ได้นะคะต้อง เปิดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้จริงๆการเปิดเผยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลไม่ได้ต้องการจะไปจับผิดแต่เพื่อทำให้การตรวจสอบมันมีความสมดุลแล้วก็อันนี้จะนำไปสู่ความโปร่งใสแล้วก็ความยั่งยืนในทุกมิตินะคะเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ 30 วิสุดท้ายล่าสุดเห็นมูลนิธิบูรณะนิเวศไปคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องวินโปรเซส
ค่ะ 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 ค่ะ
สั้นๆเลยมีความหวังไหม
ค่ะ เราอยากมีความหวัง ตอนนี้ต้องตามดูว่าความหวังนี้จะเกิดขึ้นจริงไหมค่ะ
ค่ะรอสัญญาณบวกจากระดับนโยบายนะคะในเรื่องการจัดการอุตสาหกรรมในการกำจัดของเสียอย่างที่เราคุยกันหลายๆเวทีนะคะรวมไปถึงหลายๆรายการของไทย
ค่ะ
PBS ว่าในขณะที่อุตสาหกรรมต้องเดินหน้าด้านหนึ่งอะค่ะมันจะมีโรงงานที่จำเป็นต้องกำจัดกากของเสียลักษณะนี้แต่อย่างที่คุณธนาธรบอกจะมีอย่างไรให้ประชาชนในพื้นที่มั่นใจและจะทำให้สิ่งแวดล้อมมันไม่แย่ไปกว่านี้ค่ะทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายตามกันต่อเรื่องนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ